せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่54หิมะหยุดตกแล้ว เมฆดำก้อนหนาที่ปกคลุมเมืองหลวงเริ่มสลายตัว เผยให้เห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่กระจ่างตา หลี่อวิ๋นซีมาเยี่ยมเฉินจิ่นเทียน พร้อมกับนำอาหารมาร่วมฉลองวันสิ้นปีพร้อมกับอีกฝ่าย ระหว่างเดินทางกลับ หลี่อวิ๋นซีนั่งเงียบไม่พูดไม่จา จนหยางตั๋วเจี๋ยที่อยู่ข้างๆถามอย่างข้องใจ เป็นอะไรไป เจ้าว่า หลี่อวิ๋นซีทำหน้าลำบากใจ เอ๋อหลันให้ความใส่ใจเฉินจิ่นเทียนมากเกินไปหรือไม่ หยางตั๋วเจี๋ยนั่งพิงผนังรถม้า โธ่เอ้ย ข้าก็นึกว่าเรื่องอะไร นี่เจ้าเพิ่งรู้หรือ หลี่อวิ๋นซีเงียบ หยางตั๋วเจี๋ยพ่นเสียงขึ้นจมูกเบาๆ ข้าดูออกตั้งนานแล้วว่าเอ๋อหลันน่าจะเป็นพวกที่มีรสนิยมชอบตัดแขนเสื้อ ข้ายังนึกว่าเจ้าเองก็รู้ ถึงได้ชิงชังเอ๋อหลันในทีแรก แต่รู้จักกันมานาน ข้าว่าเขาก็นิสัยไม่แย่นะหลี่อวิ๋นซีนั่งนิ่งเป็นก้อนหิน หยางตั๋วเจี๋ยส่ายนิ้วตรงหน้าหลี่อวิ๋นซีพลางถาม ทำไมไม่แย้งว่าไม่สมควรอย่างยิ่งอีกเล่า พื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนับพันลี้ยังคงมีหิมะตกหนัก หลินเสวียนอิงยืนอยู่บนหน้าผาหินที่อยู่ริมแม่น้ำ หลุบตามองทหารช่วยกันทุบน้ำแข็งให้ละลายเพื่อใช้ดื่มกิน รองแม่ทัพ ผู้ใต้บังคับบัญชาวิ่งเข้ามา พร้อมจดหมายลับฉบับหนึ่ง หลินเสวียนอิงกวาดตาอ่านอย่างรวดเร็ว พรุ่งนี้ตวนอ๋องจะลงมือ ถึงตอนนั้นแผ่นดินคงวุ่นวาย พวกเราไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเดินทางกันแล้ว ส่วนทหารอีกสองทัพเคลื่อนพลล่วงหน้าไปแล้ว คงใกล้จะถึงแล้วขอรับ เช่นนั้นพวกเรา หลินเซียนอิงเงยหน้ามองแสงไฟตรงประตูเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไป ผ่านพายุหิมะที่ตกกระหน่ำ เขาออกคำสั่ง เตรียมตัวให้พร้อม บุกเข้าไปเลย วังหลวง หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จแล้ว เซี่ยหยงเอ๋อก็ขอตัวกลับไปเก็บสัมภาระที่ห้อง ก่อนจากไป เธอเรียกหวีหว่านอินมาพบที่หน้าประตู แล้วยื่นจดหมายให้ฉบับหนึ่ง หลังจากฉันไปแล้ว เธอช่วยส่งจดหมายฉบับนี้ให้เซียวเทียนไฉได้ไหม ได้สิ คงไม่ได้เขียนบอกว่าเขาดีเกินไป และให้ตัดใจหรอกใช่ไหม เซี่ยยงเอ๋อนิ่งอึ้ง การที่เซี่ยยงเอ๋อออกจากวังหลวงได้สำเร็จ ก็เพราะเซียวเทียนไฉใช้ความสามารถในการรักษาของตนมาต่อรอง และแลกเปลี่ยน เดิมทีเซียวเทียนไฉยังอยากเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่เซี่ยยงเอ๋อไม่ใช่คนโง่ ใช้สมองคิดเพียงเล็กน้อยก็สามารถเดาข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ทะลุปรุโปร่งหวีหว่านอินอุทานอย่างแปลกใจ ฉันเดาถูกใช่ไหม เธอใช้คำพูดอ้อมๆ ไม่ได้ทำร้ายจิตใจกันใช่หรือเปล่า อย่าทำให้เขาเสียใจจนไม่มีแก่ใจจะทำงานล่ะ เซี่ยยงเอ๋อทำหน้าตาเหยเก เรื่องนี้เธอวางใจเถอะ เมื่อเห็นว่าหวีหว่านอินเก็บจดหมายไว้ดีแล้ว เซี่ยยงเอ๋อก็อดรำพึงรำพันไม่ได้ ฮ่าคาดไม่ถึงว่าคนที่ฉันต้องไหว้วานจะกลายเป็นเธอ ชีวิตเปรียบดั่งละคร ตอนนี้เรื่องราวดำเนินออกห่างจากโครงเรื่องเดิม เหมือนกับหมาป่าที่วิ่งเตลิดอย่างไร้ทิศทาง ก่อนหน้านี้พวกเธอชิงไหวชิงพริบกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะหันหน้ามาเปิดใจให้กัน แต่การกระทำของเซี่ยยงเอ๋อครั้งนี้ ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของหวีหว่านอินนัก บางทีพวกเธออาจพูดคุยกับสตรีในวังหลังคนอื่นๆได้อย่างเป็นมิตร แต่เพราะพื้นฐานและประสบการณ์ของแต่ละคนแตกต่างกันมากเกินไป บางเรื่องจึงไม่อาจพูดคุยกันได้ บางครั้งหวีหว่านอินก็ยังรู้สึกว่า แม้แต่เซียโหตั้นก็ไม่ได้เข้าใจเธอไปเสียทุกอย่างทว่าความกังวลใจเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการแข่งแย่งชิงดีในวังหลัง ความรู้สึกหวาดหวั่นในเรื่องความปลอดภัย และความรักที่วุ่นวาย ทั้งหมดนี้เซี่ยยงเอ๋อกลับเข้าใจเธอ โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปาก ในโลกที่พิเศษใบนี้ พวกเธอเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนซึ่งกันและกัน การมีคนที่เข้าใจในตัวเรายืนอยู่ใกล้ๆ นับว่าเป็นทั้งภัยคุกคามและการปลอบประโลมในเวลาเดียวกัน หวีหวานอินตบไหล่อีกฝ่ายเบาๆ ออกจากเมืองหลวงแล้วคิดจะทำอะไรต่อ คงท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ชื่นชมทิวทัศน์ในโลกนี้ให้หนำใจ จากนั้น เร้นกายจากโลกภายนอกงั้นหรือ เซียยงเอ๋อหัวเราะ ใช่ที่ไหนกัน รอให้พวกเธอจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เสียก่อน ฉันมีแผนจะชวนพวกเธอมาลงขันทำกิจการขึ้นมาสักอย่างหวีหว่านอินยอมแพ้ เซียยงเอ๋อสมกับเป็นนางเอกที่ถูกเลือกจริงๆ ยิ่งเจอปัญหาก็ยิ่งแข็งแกร่ง แล้วมองธุรกิจอะไรไว้บ้างล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มต้นด้วยการบริหารขนส่งอาหารไปตามหัวเมืองใหญ่ ฉันอยากสร้างธุรกิจส่งอาหาร ดวงตาของหวีหว่านอินเป็นประกาย เอาเลย ฉันร่วมหุ้นด้วย เซี่ยหยงเอ๋อยังพูดต่อ ทำโลจิสติกก็ดีนะ อ้อ ไม่สิ อย่างแรกต้องปรับปรุงถนนหนทางให้ดีเสียก่อน ฉันจะผลิตรถยนต์ เธออยากหุ้นด้วยไหมหวีหว่านอินหัวเราะ งั้นก็ทำทีเดียวให้ครบวงจร สร้างรถไฟพลังแม่เหล็กไปเลยไหมล่ะ หืม มันคืออะไรหวีหว่านอินชะงักชะงัน นิยายเรื่องทะลุมิติมาเป็นพระสนมตัวร้าย แต่งขึ้นปีไหนนะ เธอลืมดูวันที่พิมพ์หนังสือ คงไม่ใช่นิยายที่แต่งมานานแล้วหรอกนะ ตอนที่นักเขียนแต่งนิยายเรื่องนี้ขึ้นมา มีแนวคิดเรื่องรถไฟพลังแม่เหล็กแล้วหรือยังหวีหว่านอินหยุดพูดกระทันหัน ทำให้เซี่ยหยงเอ๋อมองอย่างแปลกใจหวีหว่านอินนึกอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ สุดท้ายก็พูดกลบเกลื่อน ไม่รู้สิ ฉันอ่านเจอในนิยายไซไฟ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เธอบอกให้ฉันสร้างสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการเนี่ยนะ ล้อเล่นนะแต่เซี่ยหยงเอ๋อกลับจ้องหวีหว่านอินนิ่ง สักพักก็มีประกายบางอย่างวูบขึ้นในดวงตา จริงสิ ครั้งก่อนที่คุยกัน เธอบอกว่าเมืองที่เธออยู่ในโลกเดิม ชื่อว่าอะไรนะ ทำไมตอนนั้นถึงพูดออกไปแบบไม่คิดนะหวีหว่านอินพูดในใจ เป็นเมืองเล็กๆ คิดว่าเธอคงไม่เคยได้ยินชื่อหรอกหวีหว่านอินหนักใจเหลือเกิน ทั้งๆที่ใกล้จะแยกจากกันแล้ว แต่ครั้งนี้เซี่ยหยงเอ๋อกลับซักไซไล่เลียง จนเธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นทว่าเซี่ยหยงเอ๋อกลับกระพริบตา ประกายที่เจิดจ้าเมื่อครู่จางหายไปอย่างรวดเร็ว ก็ได้ ในตอนนี้เองหวีหว่านอินรับรู้ได้ถึงความคุ้นเคยที่น่าประหลาด สีหน้าของเซี่ยหยงเอ๋อแปรเปลี่ยนรวดเร็วอย่างน่าตกใจ มีทั้งความลังเลไม่แน่ใจ และความงุนงงสงสัย สุดท้ายก็กลายเป็นความว่างเปล่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นภายในช่วงเวลาแค่ชั่วอึดใจ แต่หวีหว่านอินกลับมองออก เหมือนอีกฝ่ายกำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ที่ไร้รูปลักษณ์ ยื่นมือออกมาเป็นเวลานาน แต่แล้วจู่ๆก็หมุนตัวกลับแล้วเดินจากไป หากก้าวไปข้างหน้าก็จะเจอกับหุบเขาที่ลึกเกินอย่าง ถ้าถอยหลังกลับก็อาจจะกลายเป็นความฝันอันเลือนราง หลังจากเหม่อลอยไปชั่วขณะ เซียหยงเอ๋อก็คลี่ยิ้มน้อยๆ หากฉันเริ่มทำธุรกิจส่งอาหารเมื่อไหร่ อย่าลืมสอนสูตรอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อที่บ้านเกิดของเธอด้วยนะ หวีหว่านอินดึงสติกลับมา ได้สิ เมื่อครู่ทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนเดจาวูนะ เซี่ยยงเอ๋อจากไปแล้วหวีวานอินยังคงยืนอยู่นอกประตู เงยหน้าพ่นไอสีขาวออกจากปาก ท้องฟ้าไร้จันทร์หมู่ดาวระยิบระยับอยู่กลางม่านกำมะหยี่ เดิมทีหวีวานอินเพียงแค่เงยหน้ามองอย่างไม่ใส่ใจ แต่จากนั้นก็มองค้างอยู่ตำแหน่งเดิม ครู่ต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เซี่ยโหตั้นเดินมาหยุดอยู่ข้างกาย ไม่หนาวหรือ อยู่ข้างนอกนานแล้วไม่กลับเข้าไปสักที ฉันมองเห็นแล้วหวีวานอินยกนิ้วชี้อย่างตื่นเต้น กลุ่มดาวตรงนั้นดูเหมือนจะเรียงตัวเป็นเส้นตรงไหม ก่อนที่อาไปจะออกเดินทาง เคยลากเซี่ยโหตั้นมาดูดาว และยังพูดถึงบางสิ่งที่กำลังเรียงตัวเป็นเส้นตรงหวีวานอินยังคงกล่าวอย่างตื่นเต้น ฉันเคยค้นคำพยากรณ์ของอาจารย์อาไปที่ว่าห้าดาราเรียงตรงกัน ก็คือการที่ดวงดาวมีลักษณะคล้ายแบบนี้ ฉันไปค้นในตำราโบราณ จนรู้ว่านี่เป็นลางบอกเหตุว่าจะมีการลอบสังหารผู้นำแคว้น เซียโหตั้นเอ่ยปาก แม่นมากอีหวานอินส่ายหน้าแรงๆ ไม่ใช่ นายดูดีๆสิ ตรงตำแหน่งที่เหมือนหางของมันเริ่มงอไปอีกทาง ไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆ แบบนี้จะตีความว่ายังไง ก็หมายถึงเคราะห์ร้ายจะผ่านพ้น หลังจากที่เอาชนะถูเอ๋อครั้งก่อน นายก็เปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองได้แล้ว เธอกล่าวอย่างยินดี พอเจอโชคร้ายสุดๆ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเจอเรื่องดีบ้างแล้ว พรุ่งนี้นายต้องปลอดภัยแน่ เซียโหตั้นหัวเราะ คนสมัยใหม่อย่างเธอก็เชื่อเรื่องดวงดาวกับเขาด้วยหรือ มีจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเชื่อหรือไม่ แต่ฉันเชื่อ พรุ่งนี้ให้ฉันไปกับนายด้วยนะ หวีวานอินยื่นเงื่อนไขโดยไม่เปิดโอกาสให้เซียโหตั้นตั้งตัว เซียโหตั้นถอนหายใจเบาๆแล้วเอ่ย หวานอิน ฉันรู้หรอกนะอะไรที่ควรพูดนายก็พูดไปหมดแล้ว แต่2 วันนี้นายดูแปลกไป ไม่ใช่แค่เหมือนไม่มีกำลังใจ แต่มันยิ่งกว่านั้น นายเหมือนคนที่เตรียมตัวจะลาจากกันมากกว่า เซียโหตั้นกลืนคำพูดที่จ่ออยู่ตรงริมฝีปากกลับลงไปตามเดิม เขาแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเชียวหรือ หวีหวานอินเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเขาก็ยิ่งหนักใจ ฉันแค่อยากทำให้ตัวเองสบายใจก็เท่านั้น นายไปเสี่ยงอันตราย แต่ให้ฉันรออยู่เฉยๆ คิดสิว่าฉันจะรู้สึกยังไง ต้องไปเสี่ยงอันตรายด้วยกัน เธอถึงจะสบายใจงั้นหรือหวีหวานอินตอบอย่างไม่ลังเล ใช่ ไม่อยากเป็นฮองเฮาแล้วหรือ ถ้าจัดการตวนอ๋องไม่ได้ ตำแหน่งฮองเฮาก็เป็นแค่เพียงเครื่องประดับ ฉันไม่อยากเล่นบทนี้ไปตลอดชีวิตที่เหลือนี้ เซียโหตันนิ่งงัน เขาเงียบไปนานก่อนจะถามขึ้นเสียงเบา ความหมายของเธอก็คือ ยินดีตายไปพร้อมกับฉันหรือหวีหวานอินสูดหายใจเข้าลึกๆ อีกฝ่ายตั้งคำถามที่จริงจังมาก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้มองโลกในแง่ร้ายอย่างนี้ แต่พอรู้ว่าคำตอบนี้สำคัญกับเขา เธอเลยครุ่นคิดอย่างรอบคอบอีกครั้ง ตั้งแต่ฉันข้ามมิติมา ก็เท่ากับตายไปแล้วครั้งหนึ่ง เดิมทีคิดว่าตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่กลับหลุดมาอยู่ในนิยายบ้าๆ ที่เหมือนตกนรกนี่ มีหลายครั้งที่ฉันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจจนไม่อยากไปต่อ แต่เพราะมีนายอยู่ด้วย ฉันจึงมีกำลังใจยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ เซียโหตั้นหันหน้ามองเธอด้วยสายตาจริงจังหวีหวานอินยังพูดต่อ พวกเราผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน ทั้งการป้องกันภัยแล้ง เล่นงานไทเฮา เจรจาสงบศึกกับแคว้นเยียน ต่อให้สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะจบลงตรงนี้ ฉันก็ต้องชมตัวเองว่าทำได้ดีมาก แน่นอนว่ายังมีปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ไขอีกมากมาย มีเรื่องอยากทำอีกเยอะแยะ เซี่ยยงเอ๋อพูดถึงเรื่องสร้างธุรกิจการค้า ฉันเองก็สนใจ แต่ตอนนี้หนทางที่จะยืนหยัดต่อมันเหนื่อย เหนื่อยเกินไปหวีหวานอินเริ่มพูดไม่ออก รู้สึกว่าลำคอตีบตัน เธอจับมือเขาไว้ นายรับปากฉันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย จะไม่ปล่อยให้ฉันอยู่เพียงลำพัง จะผิดคำพูดงั้นหรือ เซียโหตันหัวเราะ ได้สิ เขารวบร่างหวีหวานอินเข้ามากอดแล้วกล่าว ถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกัน ดีเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เขียนเอาไว้ในนิยายว่า สัญญาแล้วว่าจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน แต่เสียดายที่คำสัญญาซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรักอันลึกซึ้งดั่งมหาสมุทรนั้น กลับมาจากหน้ากากอันจอมปลอม ถ้าเหลือเวลาเพียงแค่คืนนี้ เซียโหตั้นโน้มศีรษะลงจุมพิตหวีหวานอิน หลังพายุหิมะผ่านพ้นไป วังหลวงตกอยู่ในความเงียบสงัด จุมพิตของพวกเขามีเพียงดวงดาวบนฟากฟ้าเป็นสักขีพยานเท่านั้น เซียโหตั้นจูงมือหวีหวานอินกลับเข้าไปในห้องที่อบอุ่น ถ้างั้นก็สวมหน้ากากนี่ จนถึงพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน เซียโหตั้นคิดในใจ แสงไฟจากตะเกียงไหววูบ ร่างกายทั้งสองกระวัดเกี่ยว จนแทบเป็นเนื้อเดียวกัน หวีหว่านอินปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความอิ่มเอม สมองที่วุ่นวายเพราะเรื่องราวมากมาย กลับคืนสู่ความว่างเปล่า ในตอนนี้เอง จู่ๆก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมา ทำให้เธอได้คำตอบ เมื่อครู่หวีหว่านอินเหมือนเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ในตัวเซี่ยยงเอ๋อ เพราะตัวเธอเองก็มีประตูบานใหญ่ที่ไม่กล้าผลักเข้าไปดูเช่นกัน เพื่อไม่ให้ตัวเองคิดถึงมันอีก เธอจึงยกเรียวแขนโอบลำคอของเซี่ยโหตั้นไว้ ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามธารรักที่เชี่ยวกราก ตำหนักตวนอ๋อง ตวนอ๋องคุกเข่าเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อเซ่นไหว้ดวงวิญญาณมารดาผู้ล่วงลับ ก่อนจะลุกขึ้นและประกาศเสียงราบเรียบ ทุกคนแยกย้ายไปทำงานของตัวเองได้ บรรดาคนสนิทของตวนอ๋องได้ยินเช่นนั้นก็ล่าถอยไป เหลือเพียงร่างที่คุกเข่าอยู่กับที่เพียงคนเดียว ตวนอ๋องหลุบตามองเขา ข้าเคยบอกแล้วว่าจะไม่ยอมให้พวกเขาใช้เนตรสวรรค์ดูเหตุการณ์ในอนาคต แต่เอาเถอะ ข้าจะเพิ่มแผนการในขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว คนผู้นั้นรับคำ ขอท่านอ๋องโปรดสั่งการ ตวนอ๋องส่งถุงหอมใบหนึ่ง พร้อมจดหมายอีกหลายฉบับให้เขา ข้าพูด เจ้าเขียน ท่ามกลางราตรีที่เงียบงันของเมืองหลวง มีเสียงตีฆ้องบอกยามดังขึ้นหนึ่งครั้ง ปีใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ดวงอาทิตย์ลอยเด่นกลางท้องฟ้า ได้เวลาอันเป็นฤกษ์มงคล ฮ่องเต้ที่อยู่ในชุดไว้ทุกข์ ประกอบพิธีสักการะอย่างสมเกียรติ จากนั้นก็ฟังเสนาบดีกล่าวคำไว้อาลัยยืดยาว เสร็จแล้วก็นำพาขบวนขุนนางบุ่นบูออกเดินทาง ตรงไปยังประตูเมืองอย่างเอิกกระเริก เพื่อน้อมส่งพระศพไทเฮา ตวนอ๋องขี่ม้าตามอยู่หลังขบวน เขามองขบวนที่อยู่เบื้องหน้า องครักษ์ที่ติดตามขบวนเสด็จวันนี้มีมากกว่าปกติ พวกเขาล้อมอยู่รอบราชรถ ทำให้เกิดระยะห่างระหว่างฮ่องเต้และขุนนางพอสมควร ต่อจากขบวนของขุนนาง ยังมีทหารรักษาพระองค์อีกนับร้อยนายเดินประกบท้าย ดูท่าฮ่องเต้คงจะวางกำลังป้องกันตัวเองอย่างดี แต่แผนการของเขานั้นยอดเยี่ยมยิ่งกว่า ต่อให้มีองครักษ์คอยอารักขามากขนาดไหนก็ไร้ประโยชน์ นอกเสียจากว่าเซี่ยโหตั้นจะร่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เมื่อขบวนเคลื่อนเข้าใกล้เชิงเขา อันเสียนก็เดินมาค้อมตัวรายงานข้างราชรถ ขอฝ่าบาทเสด็จลงมาประคองโลงพระศพขึ้นเขาด้วยพะยะค่ะ ว่ากันตามพิธีการ ระยะทางช่วงสุดท้าย ต้องให้ฮ่องเต้เป็นผู้ร่วมประคองโลงศพ เป็นการแสดงถึงความกตัญญู เสียงดนตรีไว้อาลัยดังกังวาน เซียวโหตั้นลงจากราชรถ มายืนอยู่ข้างรถม้าที่บรรทุกโลงศพของไทเฮา เขาเดินตามรถม้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ด้านหน้าเป็นเส้นทางที่เกิดจากเขาถล่ม มองจากด้านล่างขึ้นไป จะเห็นหน้าผาสูงชัน ด้านบนมีหิมะจับตัวหนา ส่วนหน้าผาอีกฝั่งมีแต่ป่าไม้รกครึ้มจนมองไม่เห็นอะไร เซียโหตั้นก้าวเดินอย่างสำรวม ดวงตามองตรงไม่วอกแวก เขาเริ่มเข้าใกล้พื้นที่ว่างใต้หน้าผาไปทุกขณะ ยังขาดอีกเพียง15ก้าว ตวนอ๋องรั้งบังเหียนมาให้หยุดกระทันหัน ส่งผลให้ขบวนที่เดินตามอยู่ด้านหลังเกิดความวุ่นวาย 19 เสียงร้องโหยหวนดังมาจากบนหน้าผา ตามมาด้วยเสียงตะโกน มีมือสังหาร เหล่าขุนนางได้ยินแล้วก็พากันแตกตื่น หันหลังวิ่งกลับไปยังตีนเขา ขณะเดียวกันก็ลอบมองซ้ายและขวาเพื่อดูเหตุการณ์ ตวนอ๋องที่อยู่กลางขบวนมองเซี่ยโหตั้นที่หยุดเดินแล้วหมุนตัวกลับมา ทันทีที่สายตาของพวกเขาประสานกัน ดูเหมือนฮ่องเต้จะยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยจนแทบมองไม่เห็น มีเสียงโลหะกระทบกันดังมาจากหน้าผาที่อยู่สูงขึ้นไป แต่มองไม่เห็นเงาคน เห็นเพียงต้นไม้ในป่าขยับไหว ก้อนหินและเศษหิมะร่วงลงมาไม่ขาดสาย จากนั้นมีเสียงคนตะโกนร้องอย่างตกใจ ฝ่าบาท หนีเร็ว วัตถุขนาดใหญ่สีเข้มหล่นลงมาจากด้านบน คนที่อยู่บริเวณนั้นวิ่งถอยหลังอย่างตื่นตระหนก มีคนสะดุดล้ม ทำให้คนอื่นๆหกล้มตามไปด้วย มีคนล้มลุกคลุกคลานบนพื้นระเกะระกะ วัตถุชิ้นใหญ่ร่วงลงมาพร้อมกับเสียงดังสนั่นหวั่นไหว พื้นดินสั่นสะเทือนจนก่อให้เกิดหลุมขนาดใหญ่เบื้องหน้า ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นก้อนหินที่มีความสูงเท่าตัวคน ก้อนหินขนาดมหึมานี้ หากหล่นทับร่างใครสักคน ก็คงกลายเป็นเศษเนื้อเละๆหาซากไม่เจอ ตำแหน่งที่หินก้อนใหญ่ร่วงลงมา อยู่ห่างจากเซี่ยโหตั้นไปแค่19 ถ้าเมื่อครู่เขายังเดินหน้าต่อ เกรงว่าตัวละครเอกในงานศพวันนี้คงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง องครักษ์วิ่งกรูเข้ามาอารักขาฮ่องเต้ ให้ถอยออกจากสถานที่เกิดเหตุ เซียโหตั้นแซงทำเป็นขวัญหนีดีฟอ วิ่งย้อนกลับมาทางเดิม พลางระเบิดโทสะ ใครบังอาจลอบสังหารข้า ไปจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้ บนหน้าผามีเงาคนหลายสิบคนปรากฏกายขึ้น ผู้นำก็คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์คนใหม่ ทำให้ฝ่าบาทตกพระทัยแล้ว ตอนนี้กระหม่อมจัดการกับคนร้ายเรียบร้อย อีกทั้งยังจับเป็นหัวหน้ามือสังหารได้ กำลังจะนำตัวลงไปไต่สวนพะยะค่ะ สิ้นเสียงพูด บริเวณป่าไม้ที่เคยสงบนิ่ง ก็เริ่มมีเงาคนเคลื่อนไหวไปมา ตวนอ๋องเพ่งสายตามองขึ้นไป เห็นทหารรักษาพระองค์จำนวนมาก กรูกันลงมาด้านล่าง อีกทั้งยังมีเสียงฝีเท้าม้าดังมาจากถนนหลวงที่อยู่ห่างออกไปด้านหลัง ทหารรักษาพระองค์ที่ประจำการอยู่ในละแวกเขาเป้ยซาน คงไม่ได้มีแค่ไม่กี่ร้อยนายตามที่เห็น ก้อนหินขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้บนหน้าผา ไม่มีวี่แววว่าจะขยับเขยื้อน แสดงว่าคนที่ซุ่มอยู่บริเวณนั้นถูกเล่นงานไปหมดแล้ว เซียวโหตั้นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มาตรการป้องกันของเซียวโหตั้นมีประสิทธิภาพ และทำได้ดีเกินความคาดหมาย ตวนอ๋องรู้ว่าเซียวโหตั้นมองมาทางตน เขารู้ดีว่าหลังจากทหารรักษาพระองค์ตีวงล้อมเข้ามาแล้ว จะต้องมีการแสดงละครฉากใหญ่ ตวนอ๋องยังคงรักษาสีหน้าสงบนิ่ง ระหว่างนั้นก็หันไปประคองร่างขุนนางที่หกล้มอยู่บนพื้นขึ้นมาอย่างเป็นมิตร มุมปากของเซี่ยวโหตั้นคลายลงเล็กน้อย ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์คุมตัวมือสังหารลงมาอย่างรวดเร็ว องครักษ์ข้างกายเซี่ยวโหตั้นจัดการไต่สวน โดยประเคนทั้งหมัดทั้งเท้าใส่มือสังหาร สุดท้ายก็ตะโกนขึ้นอย่างตกใจ กระหม่อมค้นตัวมือสังหาร พบป้ายคำสั่งของตวนอ๋องพะยะค่ะ บรรยากาศโดยรอบพลันเงียบงัน ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มตกพื้น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ